กราบนมัสการค่ะ วันนี้นะคะกราบขอโอกาสค่ะพระอาจารย์ค่ะ เนื่องในวันมาฆบูชานะคะ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านนาโพนะคะ ได้พาเด็กๆตัวเล็กๆนะคะ มาทำบุญที่วัดกันค่ะ
เป็นไงลูกฮะ แต่ละคนเนาะ น่ารักทุกคนเลย ศูนย์เด็กเล็กบ้านนาโพ พนมมือขึ้น เอากล่าวคำว่าสาธุพร้อมกันลูกเอาสาธุ เอายกมือขึ้นใครอยากกินน้ำหวาน น้ำหวานเสร็จแล้วก็บอกเด้อ นี่ก็ เป็นวัน มาฆบูชานะลูก พรุ่งนี้วันนี้เราจัดกิจกรรมก่อน วันนี้เราจัดกิจกรรมก่อน เพราะว่าพรุ่งนี้ไม่มีเวลา เป็นวันสำคัญอย่างยิ่งนะลูกนะ ในทางพระพุทธศาสนา เป็นวันที่พระภิกษุสงฆ์มาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมาย เป็นวันที่ พระภิกษุ สงฆ์ที่มาประชุมกันนั้นเป็นพระอรหันต์หมด เป็นวันที่พระพุทธเจ้าท่านแสดงโอวาทปาติโมกข์ ความสำคัญมันมีอยู่3อย่าง4อย่าง พระพุทธเจ้าแสดงโอวาทปาติโมกข์ ก็มีอยู่ 2-3 ข้อนั่นแหละลูก ตามทีนี้ตั้งใจนะลูกเด้อเอา เดี๋ยวเสร็จแล้วจะได้ไปกินขนมหวานกันอ้าว พุทธัง สรณัง คัจฉามิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ พุทธัง สรณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ พุทธัง สรณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ อ้าว ไตรสรณคมจบทีนี้ เก่งอ้าว
อาสะอาลูกสงบ
อืม
มันกราบ
อืม
เออ
เอาสาธุพร้อมกันสิลูกมาเอา
เอาสาธุนะลูกเอานิ้วมาตรงคิ้วนะคะ
เอา เอาหนึ่งสองสามสาธุเง
เก่งมากเลย
ย
ตบมือให้ตัวเองหน่อยเร็ว
อืม
แปลว่า ประนมมือ วันทานั้นหรือคือการไหว้ สองอย่างต้องทำด้วยตั้งใจ อภิวาทนั้นใจ
ก้มลงไป
อืม
ค่อยๆพนมมือขึ้นมา นะคะ ท่าที่หนึ่ง
ประนมมือระหว่าง ท่าที่สองยกมือขึ้น ท่าที่สามก้มกราบลงทั้งกาย
กิจกรรมนี้นะหนูจงจำ
เก่งมากเลย
อืม
เอามือกุมกันลูก นั่งหนอนั่ง
<coughs>
นั่งตรงค่ะลูกหลับตาสักนิดหลับตาตื่นมาน้ำหวาน อ่ะหลับตาก่อน เอามือวางบนตัก ตาน้อยๆหลับทับไว้มองอะไรไม่เห็น ทับไว้ค่ะ เก่งมาก
สาธุ สาธุสาธ
อาสาธุ
ุ ด้วย บุญกุศล อำนาจบารมีของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ บารมีของหลวงปู่สนเขมิโย ก็ขอให้คุ้มครองคณะครู นักเรียน ศูนย์เด็กเล็กบ้านนาโพของเรา จงมีความสุขความเจริญอายุมั่นขวัญยืน ไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคไร้ภัย อายุยืนยืนเด้อลูกเด้อเป็นร้อยคนละทุกผู้ทุกคนเอา
สาธุ
สัพพโรคะวินิมุตโตสัพพสันตาปวัชชิโตสัพพเวรมติกันโตนิพุโตจตุวังภวะ สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขัง พะลัง
สาธุ
เอาสาธุดังๆอีกรอบหนึ่งลูกเอาพร้อมกันเอาสาธุ